สวัสดีค่ะ วันนี้ยายหน่อยจะพามาทำนึ่งปลาตำแจ่วนะคะ นึ่งปลาตำแจ่วนี่นะคะ แล้วก็นี่เลย พริกเราก็คั่วเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีพริก หอมกระเทียมแล้วก็มะเขือมะเขือเปรี้ยวนะคะ นี่เราก็จะมาจัดนึ่ง นึ่งนี้นะคะนี่ก็หัวปลีหัวปลีในบ้านเองนะคะ หัวปลีในบ้านแล้วก็ แตงโมอ่อนค่ะ ดอกกระหล่ำเนาะ ผักพื้นบ้านเรานี่แหละค่ะนี่ โยนลงไป ปลาตะเพียนนี้จะเป็นปลาตะเพียนไร้ก้างนะคะ เอามาจากเขื่อนอุบลนะคะ นี่เลย นึ่งแบบนี้นะคะ นี่ แล้วบวบนี่เดี๋ยวเราก็จะวาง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 อย่างนี้นะคะแล้วก็จะปิดฝาค่ะ จัดอย่างนี้เลยนะคะ ปิดฝาทิ้งไว้เลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวพอสุกเราก็จะมาดูกันเนาะตั้งตั้งไฟไปเลยหม้อร้อนนะคะ ระหว่างที่นึ่งนี้เราก็จะไปตำแจ่วกันจ้า นี่นะคะร้อนแล้วเราก็เสร็จแล้วเราก็เอามาตำแต่ว่าอย่าเพิ่งเอามะเขือเทศลงนะคะ เดี๋ยวมันจะตำไม่แหลกเนาะ ให้เราตำหอมกระเทียมไปก่อนนะคะกับพริก แหลกแล้วเราถึงจะมาเอามะเขือเทศลงทีหลังนะคะ ตำเลยค่ะ นี่นะคะพอมันแหลกแล้วเราก็จะใส่มะเขือเปรี้ยวลงไปเนาะ นี่ค่ะ ตำให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เติมชูรสกับน้ำปลาพอค่ะเพราะว่าวันนี้เราจะไม่ใส่ปลาร้านะคะ สูตรใส่ปลาร้าเราทำมาเยอะแล้วนะคะวันนี้แจ่วเราจะไม่ใส่ปลาร้านะคะ จะใส่มะเขือเปรี้ยวแทนนะคะถ้าชอบเปรี้ยวอีกนิดก็บีบมะนาวนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบเปรี้ยวก็ไม่ต้องบีบมะนาวนะคะนี่นะคะ ก็จะได้แจ่วแล้วเราก็จะไปเอาเครื่องปรุงมาใส่ ก็จะใส่ชูรสค่ะ นี่นะคะ น้ำปลา น้ำปลานี้ใส่ได้ตามใจชอบนะคะชอบเค็มใส่เยอะชอบไม่เค็มใส่น้อยนะคะ หมดขวดเลยเพราะมันหมดพอดีนะคะ นี่นะคะเราปรุงแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็ตักใส่ถ้วยไว้เลย อร่อยค่ะอร่อยรับรองอร่อยนะคะ เสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ อร่อยเวอร์เลยนะคะ อร่อยมากๆนะคะ เนี่ย เนี่ยข้าวเหนียวจิ้มนะคะ ข้าวเหนียวยังไม่นึ่งค่ะ นี่ก็จะเป็นข้าวเหนียวเรานะคะ แช่น้ำอุ่นไว้ แช่น้ำอุ่นไว้นะคะ จะได้นิ่มเร็วๆ มาทางนี้นะ มาทางนี้ค่ะ ทางนี้ก็เริ่มร้อน ก็จะรอให้สุกนะคะ รอให้สุกก่อนนะคะ เพราะวันนี้เพิ่งจะวันอังคาร <laughs> ขำๆนะคะ ค่ะ ปลานึ่งเราก็สุกแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ เห็นไหมคะ น่ากินไหม ผักเราสุกแล้วนะคะ นี่นะคะ ปลาก็จะอยู่ข้างล่างนะคะ นี่ เราต้องหาที่ร้อนมากๆนะคะ นี่นะคะ บวบเราก็เหี่ยวแล้วนะคะ ยุบแล้ว แตงโม กระหล่ำดอกนะคะ นี่ ผักที่น่ากิน หอมฉุยเลย หัวปลีนะคะ หัวปลีเราก็สุกแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ นี่นะ แจ่วเราก็พร้อมเสิร์ฟนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เป็นอันว่าเสร็จแล้วกินได้นะคะ ทุกคน ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ